สวัสดีครับ มาร่วมเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ครับ
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
สนับสนุนโดย สสส
คุณผู้ชมครับ เราก็ได้ทราบเรื่องราวของอาการที่เกิดจากลมในการแพทย์แผนไทยกันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะมาว่าถึงเรื่องของวิธีการรักษากันนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชม วี ที อาร์ กันก่อนเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ เราก็ได้ทราบถึงเรื่องราวของอาการที่เกิดขึ้นจากลมต่างๆ ทั้งปวดเมื่อยเนื้อตัว ปวดท้อง แน่นท้อง และอาการอื่นๆอีกมากมายกันไปแล้ว ในวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่าน ก็จะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการรักษากัน ทั้งเรื่องของหัตถการต่างๆ และยาลมยาหอม ที่ใช้รักษากันในทางการแพทย์แผนไทยนะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดรายการของเราในวันนี้เลยครับ
อาการทางลมจะรักษาด้วยวิธีอะไร อีกสักครู่ทราบคำตอบแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ผมก็มีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วง Healthy Wealthy ครับ
ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีครับ ผมวิลลี่ยินดีต้อนรับสู่ Hidden Backyard ครับ Hidden Backyard ก็คือร้านคาเฟ่ hangout นะครับสไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแนว Country Loft นะครับผมก็คือจะบวกความดิบในการตกแต่งร้านไปด้วยนะครับผมร้านเราก็จะแบ่งเป็น สาม โซนนะครับ โซนแรกจะเป็นโซน indoor นะครับสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว โซนที่ สอง ก็คือโซน outdoor นะครับผมเหมาะสำหรับเอ่อนั่ง hangout กัน ซึ่งโซนที่ สาม นะครับก็คือโซนยอดฮิตที่สุด คือโซนระเบียงน้ำครับจะอยู่ติดกับน้ำพุนะครับได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็รู้สึกสบายมากครับ อาหารของทาง Hidden Backyard นะครับจะเน้นคอนเซปต์ก็คือเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับผมหน้าตาสไตล์ฝรั่งแต่รสชาติถูกปากคนไทยครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีครัวเบเกอรี่ที่ทำเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยใช้วัตถุดิบพรีเมียมและยังมีบริการเครื่องดื่มที่หลากหลายอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ เมนูแนะนำวันนี้นะคะ พาสต้าขี้เมาทะเลจากร้าน Hidden Backyard นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะนำอาหารทะเลนะคะ มีกุ้งปลาหมึกนะคะ แล้วก็หอยเชลล์นะคะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ กุ้งปลาหมึกหอยเชลล์นะคะ ต่อด้วยกระเทียมนะคะ เล็กน้อยนะคะผัดให้เข้ากันนะคะ เราจะตามด้วย พริกขี้หนู นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ ต่อด้วยเครื่องปรุงนะคะ มีน้ำตาลนิดนึงนะคะมีเกลือ แล้วก็มีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเคล้ากันให้ทั่วนะคะ พอเรารู้สึกว่าได้กลิ่นหอมนะคะของพริกไทยนะคะให้เรานำเส้นพาสต้าที่เราลวกไว้แล้วนะคะคนเส้นพาสต้าไปมา โอเคค่ะพอเรามีความรู้สึกว่าเส้นร้อนแล้วนะคะ เราก็นำใบกะเพรานะคะใส่ลงไปนะคะ
พาสต้าขี้เมาทะเลนะครับเป็นอาหารฟิวชั่นระหว่างไทยกับยุโรปนะครับโดยการนำเส้นพาสต้ามาผัดกับเครื่องเทศรสเผ็ดร้อนนะครับผมบวกด้วยอาหารซีฟู้ดสดๆรับรองถูกปากคนไทยแน่นอนครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูพาสต้าขี้เมาทะเลจากร้าน Hidden Backyard ค่ะ
ร้าน Hidden Backyard ของเรานะครับตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองประปาแจ้งวัฒนะฝั่งที่จะไปเมืองทองธานีครับเปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนครับ สามารถ follow Fanpage และ ไอ จี ของเราได้ที่ Hidden Backyard ครับ โทรมาสอบถามเส้นทางและสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สาม สอง สาม ครับ
อันนี้เราเรียกยาหอมเนาะ
ครับ
ทำไมขวดมันเล็กจังอะโอเค เพราะ
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นยาหอมจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
มัน
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย ไทออนไบโอเทค จำกัด
ช่วง Health Talk วันนี้เราก็ยังอยู่กับนายแพทย์แผนไทยคมสัน ทินกร ณ อยุธยา และนายพรหมอุปถัมภ์แร่ทองนะครับ แขกรับเชิญของเราจะมีความรู้ดีๆอะไรมาฝากไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับอาจารย์คมสัน ทินกร ณ อยุธยาและผู้ช่วยแพทย์แผนไทย
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายพรหมอุปถัมภ์แร่ทองครับ
แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องลมเป็นตอนที่
แปด
แปด เลขแปดเลขมงคลเนาะ
ของจีนนะ
ทั้งเลขของจีนแต่เลขมงคลของไทย เลขเก้า
เลขเก้า
อ่ะก็เป็นประมาณว่าทั้งแปดทั้งเก้าเป็นเลขมงคลเหมือนกันหมด
ครับ
วันนี้เลขแปดเลขมงคลของจีนเราจึงมาพูดเรื่องยากันทันที
ครับ
พูดเรื่องลมนั้นลมนี้อะไรมาตั้งเจ็ดตอนแล้วพอมาถึง
สาธยายไปเยอะแล้ว
สาธยายมาเยอะจนถึงตกถึงตอนที่แปด จึงว่าด้วยวิธีการรักษาอาการทางลมสักที
ครับ ครับ
เรามีอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่งเราเรียก การวางยา
ครับ
วิธีที่สองเราเรียกการหัตถการ ซึ่งการหัตถการท่านผู้ชมในการแพทย์แผนไทย เราดูไปเยอะแล้ว เขามีตอนรวมรวมหัตถการมั้งอาจารย์เคยดูทางทีวีเปิดเจอพอดีเนี่ยเขารวมหัตถการให้ดู
ครับ
หัตถการในดูไปอาจารย์ก็ยิ้มไปนะเห็นโมเสสด้วยนี่
<laughs> ครับ
ใช่ไหมและเห็นหมอของคลินิกอีกหลากหลากหลายคน
หัตถการมีเยอะแยะมากมาย
มีเยอะแยะมากมาย
ครับ
หัตถการทางลมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ความร้อน
ครับ
อะไรที่ใช้ความร้อนเนี่ยวัตถุประสงค์เราเพื่อลมทั้งสิ้น
อืม
เช่นย่างยาก็ให้ลมมันวิ่งได้ทั่วถึง
ครับ
เผายานี่ก็ลมอะไรอีกอะพอกยาร้อนนี่ก็ลม นาบหน้าหม้อเกลือก็ลม นาบอิฐก็ลม
เพราะลมนั้นเนื่องมาจากไฟ
ใช่เห็นไหม
หัตถการก็ต้องเป็นเกี่ยวกับความร้อน
เกี่ยวกับไฟไงเพราะลมมันมาจากไฟเพราะหัตถการมันจึงต้องใช้ไฟคือใช้ความร้อนทั้งสิ้นเพื่อให้เกิดลม
ครับ ครับ ครับ
และลมไปผลักน้ำน้ำก็เข้าไปในดินเห็นไหมมันเป็น step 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 ไปเรามีเครื่องยา เราใช้พลังงานเราใช้ความเราให้ความร้อนเพื่อให้เกิดลมถูกไหมแล้วเครื่องยามันก็ซึมลงไป
ครับ
ลมมันก็พาเครื่องยาเข้าไปถึงบริเวณที่เราต้องการรักษา การหัตถการมันมีวัตถุประสงค์อย่างนั้นแหละ ในทางลมเนี่ยเราก็จะใช้วิธีกระจายลมโดยใช้ไฟเนี่ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมาหาหมอไทย และเช่นนอนไม่หลับเออโมเสส
ครับ
คนเรานอนไม่หลับเกิดลมกระสับกระส่ายจึงนอนไม่หลับเราใช้หัตถการอะไร
ครับ
พอกไหม
พอกได้ครับ
พอกยาร้อนยาเย็น
พอกยาเย็นครับ
เราพอกยาเย็น
เพื่อลดไฟระส่ำ
ลดไฟเออลดไฟระส่ำ
ที่ก่อ ที่ก่อให้เกิดลมระส่าย
ใช่
จนนอนไม่หลับ
ใช่เสร็จแล้วมันก็จะนอนหลับได้
ครับ ครับ
ถูกไหมถ้าเรือลมท้องอืดล่ะ
ท้องอืดเผายา
เพื่อ
เพื่อไปกระจายกองลมที่มันไม่เคลื่อน
อัดอั้นอยู่ในในท้องให้มันเคลื่อน
ครับ ใช่ให้เกิดการเคลื่อนไปได้
อ่า มดลูกไม่เข้าอู่
มดลูกไม่เข้าอู่นั่งฐาน
นั่งทาน
ครับ
ความร้อนอีกไหม
ความร้อนครับ
เพื่ออะไร
เพื่อให้เกิดความร้อนไปผลักดันมดลูกให้กลับเข้าอู่
แล้วอะไรที่มันดัน
และชำระของเสีย
ออกมา
ครับ
แล้วอะไรที่ดันของเสียออกมาลมดันไหม
ลมลมดัน
ลมที่เกิดจากความร้อนไหม
ลมที่เกิดจากความร้อน
เห็นไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นในการหัตถการที่เกี่ยวพันกับลมเราจะใช้ไฟทั้งหมดอย่างที่โมเสสพูด
ครับ
เรามีสองส่วนยาเราก็มีสองยาอีก
ครับ
หนึ่งเรามียาโอลาลิกวาตะ การเรามียาสุขุมวาตะ
ครับ
ยาโอลาลิกวาตะคือยาหอมยาลมครับท่านผู้ชม เออเดี๋ยวเขาตั้งเป็นคำถามเอาอย่างนี้เพื่อตอบแทนน้ำใจให้กับท่านผู้ชมที่อุตส่าห์เมตตาปราณี
โอ้โห
กับแพทย์แผนไทยที่เป็นเพียงการแพทย์ทางเลือก
ครับเป็นแค่ทางเลือก
และสนใจให้ความใส่ใจที่จะเลือกเราเพราะฉะนั้นอาจารย์เราพูดเรื่องลมใช่ไหม
ครับ
ก็แจกยาลม ง่ายๆอะไรที่มันกินอาจารย์อาจารย์จะให้ยาลมหมดเช่นเนี่ยยาหม่อง
อย่ามอง
ยาหม่องเกี่ยวกับลมไหม
เกี่ยวฮะ
ดมแก้
แก้วิงเวียน
ประมาณนั้น
อ่า
แต่นี่สีเขาสวยนะเขาใส่สีป่ะ
เปล่าครับ
นิมยาฝรั่งอยู่ในนี้
ครับ
เสร็จแล้ว อ่ะห้ารางวัลครับ พิมเสนน้ำ พิมเสนทางลมไหมใช้ลมฮะ
ใช่ครับ
หอมมากโมเดล
หอมครับ
ทำจากพิมเสนแท้เอาไปอีกห้ารางวัลเป็นสิบแล้วนะ นี่ ไม่มีคนทำกันแล้วเอา สีแดงนี่ยา
ครับน้ำยาอุทัย
สีแดงนี่ยาอุทัย
ครับ
สีเหลือง
วิมลจินดาครับ
อันนี้กินเวลา
กินเวลา ลมร้อนครับ
กินเวลาลมร้อน กินเวลา
ครับ ลมเย็นครับ
เออเห็นไหม นี่ห้ารางวัลนี่อีกห้ารางวัลครับ
โห
อ่าแล้วก็ อันนี้เราเรียกยาหอมเนาะ
ครับ
ทำไมขวดมันเล็กจังอะโมเสส เพราะ
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นยาหอมจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
มัน การซึมผ่าน มันจะเร็ว แล้วเครื่องยาเขาเนี่ยถึงเขาเรียกถึงเครื่องยา
ถึงเครื่องยา
ไอ้เครื่องยาที่ถึงเนี่ย มันของแพงทั้งนั้นชมดเช็ดชมดเชียงเคยพูดในรายการแล้ว
ครับ
ยาฝรั่ง
อำพันทอง
พิมเสนในปล้องไม้ไผ่อำพันทองแต่ละอันแพงไหมโมเสส
ครับ แพงครับ
แพงจับไม่ลงอะ
<laughs> ครับ
แล้วมันทำให้ยาเดินเร็วไหม
ครับทำให้สรรพคุณออกฤทธิ์เร็ว
เร็วมากสำหรับยา เป็นยาหอมเพราะว่ายาหอมเนี่ยไฟมันเยอะไหม
ไฟมันเยอะ
ไฟมันเยอะลมมันแรงไหม
ลมแรง
เพราะฉะนั้นต้องเอาไปลงโดยด่วนใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยามันต้องออกฤทธิ์เร็วไหม
ต้องเร็วครับ
ต้องออกฤทธิ์อย่างเร็วอาจารย์ให้ดูแค่เปลือกนอกเนาะไม่ต้องดูเปลือกในเนาะเฮ้ยดูแค่ข้างในเนาะไม่ต้องดูข้างนอกว่าเดี๋ยวมันมีตามีอะไรมันไม่เหมาะมันไม่ควรมันไม่สม
อ่า ครับ
อาจารย์ให้ทั้งหมดสิบสองขวด ยาหอมว่าไปแล้ว ยาลมยาลมยัง
ครับ
เมื่อกี้นี่ยาหอมอันนี้ยาลมให้ดูข้างหลัง ยาลมก็คือต้องร้อนร้อนไหม
<laughs> ครับ
ชื่อยา อากาศบริลักษ์ มันช่วยทาง
ช่วยทาง
ทางลม
ลมมวลหยาบ
เออลมมวลยา
โอราลิกะวาตะนะครับ
เอาไปอีก สามขวด โมเสสไม่ต้องนับก็ได้รางวัลเสร็จแล้วยาอม
<laughs> อย่าอม
อืมอันนี้ยาอมยาอมในรูปแบบยาหอมเออมียาอมในรูปแบบยาหอมอีก
อืมยาหอมเอามาอมได้
ใช้อม ยาหอมว่ามาอมได้แก้ลมละเอียดหรือหยาบ
แก้ลมละเอียดนะ
แก้ลมละเอียดเห็นไหม ตกลงอาจารย์สัมมนาคุณสัม สัมมนาคุณ
ตอบแทน
ตอบแทนน้ำใจที่อุตส่าห์เลือกเราเป็นแพทย์ทางเลือกที่เป็นเพียงแค่แพทย์ทางเลือกนี่นะด้วยยาหอมยาลมยาอมยาดมและยาหม่องครบถ้วนกระบวนความครับก็ ครบถ้วนกระบวนความที่จะขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนที่มีเมตตาปราณีกับเรา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาว่าเรื่องลมกันต่อลม ยาลม
ครับ
ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่านี่ยาหอม ว่า เราจะรู้ได้ไงว่านี่ยาลม
ครับ
พูดไปจนครึ่งรายการแล้วยังไม่เข้าเนื้อหาไอ้ที่ต้องการจะพูดทักที
ตอบแทนพวกคุณไงครับ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับเราทั้งคู่ครับสักครู่ครับ
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของลมยังไม่จบ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อใน Discovery Health Tips ครับ
Healthy Insight โดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ
สำหรับแนวโน้มนะคะของธุรกิจสุขภาพและความงามในปัจจุบันนะคะพบว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากนะคะ เนื่องจากว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยให้ความใส่ใจเรื่องสุขภาพ แล้วก็ผิวพรรณความงามมากขึ้น คนมองหาสถานบริการหรือว่าโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เฉพาะทางมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub นะคะ แล้วก็เปิด medical tourism ทำให้ชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการทางด้านสุขภาพของประเทศไทยมากขึ้นเหมือนกันค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือธุรกิจทางด้านสุขภาพและความงามนะคะ ก็ยังมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างมากนะคะ ยังมีความต้องการทางด้านบุคลากรในส่วนนี้มากขึ้นค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเป็นยาลมเมื่อไหร่ มันก็จะอยู่ในหลากหลายรูปแบบเช่นเป็นผง
อืม
เป็นเม็ด
รู้เร็ว Healthy กับแทมมารีนคลินิก ให้คุณได้ร่วมสนุกตอบคำถามสุขภาพประจำวันกับรายการ Discovery Health Tips ข้อใดเป็นส่วนผสมที่ใช้ในการทำยาหอม ข้อ A พิมเสน ข้อ B การบูร เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงพิมพ์ A หรือ B เว้นวรรคตามด้วยชื่อและนามสกุลของคุณ ส่งมาที่ข้อความหรือ inbox ใน Facebook Fanpage รายการ Discovery Health Tips ผู้โชคดีที่ตอบถูก รับ gift voucher มูลค่า สามพัน บาทจากแทมมารีนคลินิกไปเลยค่ะ ช่วง Health Tips สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต
กลับเข้าสู่ช่วง Health Tips ครับ ในช่วงนี้แขกรับเชิญของเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันต่อ เราไปชมกันเลยครับ
และแล้วเราก็จะมาว่ากันถึงเรื่องยาหอมกับยาลมสักทีว่าเราจะรู้ได้ไงว่านี่ยาหอมยาลมง่ายมากครับ
ครับ
ง่ายไหมโมเสสแต่สำหรับเรารู้อะเราง่ายแต่คนไม่รู้อะยากบอกเราสักทีดิเอาบอกเลยครับถ้าเผื่อมันเป็นยาหอม
อ่าครับ ก็เป็นยาหอมครับ
ถ้าเป็นยาหอมนะข้างขวดอย่างน้อยเขาต้องมีพิกุลบุญนาคสารพีกระดังงาการะเวกเกสรบัวหลวงมะลิลามะลิซ้อนอะไรก็ได้เขียนอยู่ในส่วนประกอบอะ
คือมีดอกไม้
ต้องมีเกสรดอกไม้ประกอบ
ครับ
นะแล้วเวลาดมดูเนี่ย กลิ่นจะละมุน
อืม
กลิ่นจะละมุนคือกลิ่นมันไม่ชงชางมันสุขุมนุ่มลึกละมุนละไม
ครับ ไม่ฉุน
แล้วที่สำคัญ ราคาถูกไม่มี
<chuckles>
แพงสถานเดียว
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นยาหอม แต่ถ้าเผื่อเป็นยาลมเมื่อไหร่ มันก็จะอยู่ในหลากหลายรูปแบบเช่นเป็นผง
อืม
เป็นเม็ด
ครับ
หรือ เป็นน้ำยังมีเลยแต่เป็นน้ำนี่ไม่ค่อยไม่มีใครเขาทำกันแล้ว
ครับ
มาเหลืออยู่อยู่ที่เดียวมั้งเท่าที่รู้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผงเป็นเม็ด ซะส่วนมากแล้วก็อยู่ในท้องตลาดโดยทั่วไป และไอ้ที่สำคัญนะไอ้ยาหอมที่เห็นเขาวางขายกันใส่ขวดแบนนะโมเสสเคยเห็นไหมใส่ขวดกั๊กใส่ขวดแบน
ใส่ขวดเลย
คือเอาขวดเหล้ามาใส่ยาหอมอ่ะ
อ่าครับ
อย่าไปซื้อนะ
ทำไมครับอาจารย์
มีอย.ป่ะล่ะ
อ๋อ ครับ
อ่า แล้วแล้วยาหอมมาขายอะไรกันเกลื่อนอย่างนั้นนะไม่ใช่
อืม
ยาหอม ก่อนจะซื้อยาหอมกับยาลมใช้ดูอย.ไว้นะคือต้องมีอย.ให้ถูกต้องไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเอามากินก็ได้นะมันจะก่อพิษก่อภัยก่อโทษแล้วก็มาว่าการแพทย์แผนไทยซึ่งมันไม่แฟร์กับเรา
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นซื้อซื้อให้มันให้มันถูกกฎหมายอะ
ให้มันถูกกิจจลักษณะฮะ
เป็นกิจจลักษณะ
ครับ
แล้วยาลม ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องร้อน
ครับร้อน
วิธีดูง่ายๆข้างๆขวดเนี่ย จะต้องมีของดังนี้
อ่า
สวยไหมครับสวยเลยครับที่ใส่อยู่นี้เราเรียกว่าเทียน
ครับเทียนนะครับ
โมเสสรู้จักไหมมันมีเทียนอะไรบ้าง
ครับ ก็ตามสีเลยครับ
ตามสีเลยโมเสสลองไล่ผู้ชมฟัง
เนี่ยครับ อ่าเทียนดำ
อืมมีเทียนแดงมันสีแดง
อ่าเทียนแดงอ่า
เทียนข้าวเปลือกเทียนเกล็ดหอยเห็นไหมเอาแค่นี้ก็พอ
ไอ้เทียนเกล็ดหอย เนี่ย เทียนขาว
เทียนขาวทั้งหมดเนี่ยคือเทียนเทียนรส
ครับร้อนครับ
ร้อนไหม ร้อนจะเข้ายาหอมชนิดที่ออกวางตรงนี้ก็ได้โมเสส
ครับ
เข้ายาหอมที่ออกรสร้อนร้อน
ครับข้าวยารม
ยาลมที่ออกร้อนร้อนไม่ใช่ยาหอมยาลมที่ร้อนร้อน
ร้อน ครับ
เขาจะเข้าพวกของร้อนเช่นเข้าเง่าขิงได้ไหม
เง่าขิงแห้งได้ฮะ
ได้
ข้าวพวกเทียน
พวกโกด
พวกโกฐ
อ่าอย่างเงี้ยมันจะออกร้อนร้อนแล้วเวลาดมมันจะ
ครับ
กลิ่นออกร้อนร้อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราแยกยาหอมยาลมดูง่ายๆใช้จมูก ถ้ายาหอมกลิ่นจะละมุน
อืม
ถ้ายาลมถ้ายาลมกลิ่นมันจะออกร้อนๆแล้วยาลมส่วนมากราคาไม่แพง
ร้อนร้อน อืม
เพราะเข้าเครื่องยา รสร้อนที่มันเป็นเครื่องยา
พอหาได้
อ่ะพอหาได้แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นลม
ครับ
เป็นยาหอมเมื่อไหร่มันจะเข้าเครื่องยาที่มันหายากราคาแพงทั้งนั้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนั่นคือวิธีการแยก
ยาหอมราคาถูกมีไหมครับอาจารย์
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีในไม่มีมีมีแต่
มี
ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อดาวโลกมันจะดาวดวงไหนไม่รู้แต่ถ้าเกิดเป็นดาวโลกรับรองไม่มี
<laughs> อืม
ยาหอมแล้วราคาถูกอีก
อืม
โมเสสเคยเห็นไหม
ก็
ไม่ใช่ยาลมนะยาหอมแล้วราคาถูก
ครับ ก็ไม่มีครับ ครับ ถึงมีก็คงจะส่วนประกอบจริงหรือเปล่าครับ เออ
ใช่
ครับ
และที่สำคัญที่สุดไอยาที่แล้วดูส่วนประกอบถ้าเผื่อซื้อยาหอมมันจะมีขาย
ครับ
ยาหอมอยู่ที่นิดนึงกินเข้าไปแล้วมันจะออกเย็นๆน่ะ
อืม
เพราะเขาใส่เมนทอลน่ะ
อ๋อ ครับ
เอออันนี้อาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกยาหอมถูกต้องหรือเปล่าแต่ยาหอมเราไม่ใส่เมนทอลยาหอมต้องใส่พิมเสน
อืม
เท่านั้นนะไม่ใช่ไปใส่เมนทอลไม่ใช่ไปใส่การบูร
อาจจะได้เย็นนะครับ
มาอ้าวแต่มันเกิดเพศภัยได้ไหม
แต่เกิดนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วยาหอมในตำรับตำราทั้งหมดเขาใส่แต่พิมเสนเท่านั้นและพิมเสนที่เขาใส่มีสามแบบหนึ่งพิมเสนที่มันเกิดในปล้องไม้ไผ่มันจะใส่อยู่ในยาหอมพวกนี้สองถ้าเผื่อเป็นพิมเสนที่มันมาจากต้นพิมเสนเขาจะใส่อยู่ในยาหอมรสร้อนเนี่ย
พิมเสน ครับ ครับ
แต่ยาหอมพิมเสนที่อยู่ในปล้องไม้ไผ่มันแพงมาก
อืม
มันแพงมากมันถูกมันแพงกว่ายาหอมไอ้พิมเสนที่ใส่ใน
ที่เกิดจากต้นเอง
เกิดจากต้นพิมเสน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องกับลักษณะอาการที่เราเป็นสรุปง่ายๆก่อนหมดเวลาเนี่ยในช่วงนี้ถ้าเป็นยาหอมใช้กับมวลลมละเอียด
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นยาลมใช้กับมวลลม
มวลหยาบ
หยาบแล้วถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นละเอียด
ครับ
ก็คืออาการมันอยู่ข้างบน
ครับ อาการที่เกิดขึ้นข้างบน
อาการที่ข้างบนเนี่ยเป็นละเอียดแต่อาการที่ข้างล่าง
ครับ เป็นมวลหยาบ
เป็นมวลหยาบนะ
ครับ
คือแบบแบบท่านผู้ฟังผู้ชมเออเข้าใจง่ายๆคิดง่ายๆเป็นตรงไหนถ้าเผื่อเป็นที่ท้องนี่หยาบหรือละเอียด
คิดแบบง่าย ๆ อา ครับ ครับ หยาบครับ
เออ
ละเอียด ละเอียด ละเอียดครับ หยาบ ละเอียด
จบ
ครับ
หมดเวลาพอดีเดี๋ยวในตอนหน้าเข้าตอนที่เก้าว่าด้วยเรื่องลมเราจะเราจะมาว่ากันถึงอาหารคราวนี้ว่าเรื่องอาหารอาหารที่เกี่ยวกับลม
<chuckles> ครับ
วันนี้เวลาคงหมดเนาะหมดเวลาพบกับเราเรื่องลมกับการแพทย์ทางเลือกแบบเราแพทย์แผนไทยได้ในตอนหน้าครั้งถัดไปครับครั้งหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมกับเรื่องราวของยาลมยาหอมที่สามารถใช้รักษาอาการทางลมได้รวมไปถึงวิธีการเลือกซื้อยาให้เหมาะสมกับอาการนะครับแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนายแพทย์แผนไทยคมสัน ทินกร ณ อยุธยาและนายพรหมอุปถัมภ์แร่ทองที่มาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จมารินคลินิก บริษัทไทออนไบโอเทค น้ำมันพืชมรกต และน้ำมันพืชเอเมอรัล กลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพ ในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง MCOT Family สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อาหารไทยเป็นอาหารแห่งสายลมได้เพราะว่าเป็นอาหารรสร้อน
ครับ
เป็นอาหารรสจัด คนสมัยกรุงศรีอยุธยาจึงเพิ่งเริ่มรู้จักกินพริกเมื่อก่อนเรามีแต่รสร้อนเพราะเรารู้ว่ากินพริกเผ็ดมากๆแล้วมันจะเป็นยังไงป่วย
ครับ อืม ครับ สวย